สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ 20 แล้วนะครับผมประจำวันเสาร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นั่นเอง เริ่มต้นกันที่ฮันโนเวอร์ 96 แพ้คาบ้านให้กับ RB ไลป์ซิกไป 0-3 เนิร์นแบกเสมอกับแวร์เดอร์เบเมนไป 1-1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็เอาชนะเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกไป 3-1 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จ่าฝูงไป 1-1 แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้คาบ้านให้กับโวล์ฟบวกไป 0-1 ฮอฟเฟนไฮม์เสมอกับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟไป 1-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาลเก้ 04 ฮะแพ้คาบ้านให้กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป 0-2 ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เก็บไป 49 คะแนน อันดับ 2 ตอนนี้เป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีอยู่ 42 คะแนน อันดับ 3 บาเยิร์นมิวนิก 42 คะแนนเช่นกัน แต่ว่าประตูได้เสียน้อยกว่ากลัดบัคนะฮะ อันดับ 4 ตอนนี้เป็น RB ไลป์ซิกมีอยู่ 37 คะแนน อันดับ 5 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 32 คะแนน แล้วก็อันดับ 6 เป็นโวล์ฟบวกมีอยู่ 31 คะแนนด้วยกัน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับ มาดูกันที่โซนท้ายตารางเลยดีกว่า อันดับที่ 16 ตอนนี้เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ 14 คะแนน อันดับ 17 เนิร์นแบกมี 12 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 18 ทีมบ๊วยของเราฮันโนเวอร์ 96 มีเพียงแค่ 11 คะแนนเท่านั้นเอง และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นลูก้าโจวิชจากแฟรงก์เฟิร์ตครับที่ซัดไป 14 ประตู ส่วนโปรแกรมบุนเดสลีกานัดที่ 20 ยังเหลืออีก 2 คู่ครับ ก็จะเตะในวันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ เอาส์บวกจะพบกับไมน์ 05 แล้วก็สตุตการ์ดเจอกับไฟรบวก แล้วก็มาปิดท้ายกันที่โปรแกรมบุนเดสลีกานัดถัดไปฮะนัดที่ 21 ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้านั่นเองก็จะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ไมน์ 05 เจอไบเออร์เลเวอร์คูเซนดอร์ทมุนด์เจอฮอฟเฟนไฮม์กลัดบัคเจอเบอร์ลินฮันโนเวอร์ 96 จะพบกับเนิร์นแบกไลป์ซิกเจอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไฟรบวกเจอโวล์ฟบวกไบเยิร์นมิวนิกเจอชาลเก้ 04 ฮะ แล้วก็ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ 10 กุมภาพันธ์เบรเมนจะพบกับเอาส์บวกแล้วก็ปิดท้ายด้วยฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟจะพบกับสตุตการ์ดนั่นเอง ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันจะเป็นยังไงสัปดาห์หน้าเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน สวัสดีครับ